เรื่องที่พึ่งกับที่อาศัย คนเราเข้าใจเสียว่าที่อาศัยเป็นที่พึ่ง ที่พึ่งเป็นที่อาศัย ทุกคนเกิดขึ้นมาก็หาที่พึ่งที่อาศัยทั้งนั้นน่ะ ที่อาศัยนั่นคือหมายความอาศัยชั่วคราว ที่พึ่งนั้นพึ่งตลอด เวลาทั้งภพนี้และภพหน้า นั่นเรียกว่าที่พึ่ง เช่นปัจจัยชาติทั้งสี่ ที่เรียกว่าปัจจัยเครื่องอาศัย เช่นผ้าเครื่องนุ่งของห่ม อาหารการกิน เสนาสนะ ยุกยา รักษาโรคภัย อันนี้เป็นปัจจัย เครื่องอาศัยถ้าไม่มีเครื่องเหล่านี้ ก็อยู่ไม่ได้ อาศัยปัจจัยทั้งชาติทั้งสี่นี่แหละ มนุษย์คนเราจะอยู่ได้ก็ดี ส่วนที่พึ่งนั้น ที่พึ่งทางใจ ส่วนที่พึ่งทางใจนั้นคนโดยมากเข้าใจว่า พึ่งภูตผีปีศาจพึ่งเทวดาอารักษ์ พึ่งพระภูมิเจ้าที่ เหล่านั้นเข้าใจว่าที่พึ่งอันไออันอุดมสมบูรณ์ที่สุด หมายความว่าพึ่งสิ่งที่ไม่เห็นนั่นน่ะ เขาเข้าใจว่าจะประสิทธิ์ประสาทให้ได้สำเร็จตามความปรารถนาของตน พึ่งอย่างนั้นความเป็นจริงแล้ว อันพึ่งของพระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า ไม่ใช่ที่พึ่งของจริง เนตังโขสรนังเคมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมัคคมาสัพพทุกขามุจติ อันที่พึ่งเหล่านั้นน่ะ ไม่เป็นไปเพื่อความเกษมสุขไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์กันว่างั้น ก็ลองคิดดูสิ มันจะเกษมสุขยังไงได้ เช่นเพ่งพึ่งพระภูมิเจ้าที่ เลี้ยงดูทุกวันทุกวัน มันเป็นภาระของเรา ที่อยู่เราทำให้ให้อยู่ อาหารการบริโภคก็ต้องเราเป็นคนหาให้ใช้ให้กิน จะพึ่งได้ยังไงงั้น เรายังเขามาพึ่งเราซ้ำอีก พระภูมิเจ้าที่มาพึ่งเราซ้ำอีก เรายังเข้าใจว่า เราพึ่งพระภูมิเจ้าที่แต่แท้ที่จริงพระภูมิเจ้าที่เอาพึ่งเราซ้ำอีก มันจะพ้นทุกข์ได้ยังไงงั้น พึ่งภูตผีปีศาจก็เช่นเดียวกัน อย่างศาสนาที่เป็นศาสนาพระเจ้า ของที่ไม่มีตนมีตัวไม่เห็นสิ่งที่ เป็นที่พึ่ง อันนั้นเข้าใจเป็นที่พึ่งอันสูงสุด พระเจ้าไม่มีตนมีตัว ไหว้วอนเคารพนับถือพระเจ้า วันทุกเวลานาที เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วยิ่งไม่อยู่ดีสบาย มาพึ่งพระเจ้า ในผลที่สุดสงคราม ลบลาฆ่าฟันก็พึ่งพระเจ้า ขอพระเจ้าพระเจ้ามาช่วยแต่ข้าพเจ้าช่วยได้ที่ไหนล่ะ ลบลาฆ่าฟันกันชิบหายวายวอดหมด ไม่เห็นมีที่พึ่ง และในที่พึ่งไม่ใช่ที่พึ่งอันประเสริฐของ ที่ที่พึ่งอันประเสริฐแท้ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีตนมีตัว พระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดี พระสงฆ์ก็นิพพานได้หมดไปแล้วจะพึ่งได้ไง พึ่งได้ พระพุทธเจ้าท่านสอน ให้พึ่งตนเอง อันที่พึ่งตนเองนั่น มีอะไรเป็นที่พึ่ง ในตัวของเรา เมื่อเมื่อพูดถึงพระพุทธเจ้ากับพระธรรมนั่นแหละ เป็นที่พึ่งของเรา พระสงฆ์ผู้สั่งสอนแนะนำเตือนก็พระสงฆ์นั่นแหละมาลงอันเดียวกันพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเดียวกัน พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ตรัสรู้พระธรรมพระธรรมแนะนำตักเตือนพระองค์ ให้ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเพราะพระธรรมเป็นเครื่องส่อแสดง ให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่ง ญาณธรรมทั้งปวงหมด พระสงฆ์ก็ปฏิบัติธรรมนั่นน่ะ คำสอนที่พระเจ้าสอนมานั่นน่ะ พระพุทธเจ้าค้นคว้าได้ เห็นธรรม แล้วก็มาสอนพระสงฆ์เอาธรรมนั้นมาสอน พระสงฆ์ก็พูดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเอง พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พึ่งตน อันนี้เราเห็นแล้วไหมล่ะตนเห็นตนแล้วไหมล่ะ เห็นตนหรือไม่เดี๋ยวนี้ นั่นน่ะข้อสำคัญตรงนั้นน่ะ คันถ้ายังไม่เห็นตนก็พึ่งตนไม่ได้ จึงพากันหาตน หาให้เห็นตนของตัว ตนคืออันของนั่งตรงมงตรงเมงอันนี้ว่าเป็นตน อันนี้ก็ไม่ใช่ตน มันแก่มันเจ็บมันเฒ่ามันชรา ในผลที่สุดก็ดับสูญ ไม่ใช่ตนของตัว ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้ก็ไม่ได้ มันต้องเป็นไปตามเรื่องของมัน อันนี้เป็นได้เพียง หุ่นสำหรับมาสวมเอาเฉยๆตัวที่มาสวมตัวหุ่นอันนั้น คือตัวใจ อันเมื่อออกจากร่างอันนี้แล้วก็ไปสู่ร่างอื่น ก็ไปสวมเอาร่างอื่นไปสวมเอาหุ่นอื่น สวมเอาร่างอื่นหุ่นอื่นไม่มีที่สิ้นที่สุด อันตัวนั้นน่ะ เป็นตัวเป็นตัวใจของเราแท้ๆ อันนั้นเรียกว่าเรา ให้พึ่งตัวนั้นแหละให้เห็นตัวนั้นแหละ เพราะเราอาศัยมัน ทุกภพทุกชาติ ชาตินี้ก็อาศัยมัน จะค่อยได้มาเกิด ตายไปแล้วภพชาติอื่นชาติอื่นก็ต้องเราไปกันนั่นแหละเอา เอาตัวนั้นไปเกิด ของนั้นเป็นของ ไม่จีรังถาวรอีกเหมือนกัน จะเกิดภพใดชาติใดก็เอานั้นไปเกิด แต่ว่าสิ่งนั้นมันจะต้องมี สูญสิ้นไปเหมือนกัน ในผลในผลที่สุด มันก็เสื่อมสูญสิ้นไป อันนั้นก็ไม่ใช่ของเราอีกเหมือนกันหมดเรื่อง อันนั้นว่าถึงทำที่สุด ไม่มีการ ไม่มีการไปการมาของมันอยู่คงที่ แต่เรายังอยู่ในขั้นนี้ภูมินี้ ก็ต้องอาศัยตัวนั้นไปก่อน เหตุนั้นให้เห็นตัวนั้นแหละไปก่อน จึงจะหาที่พึ่งตนเองได้ มีอยู่แต่ว่าเราไม่รู้ เห็นอยู่แต่จับตัวไม่ได้ ลองคิดดูสิว่า ตัวของเรานั่นน่ะ ที่ว่าตัวเราตัวเราในที่นั้นในที่นี้น่ะ มันรู้จัก ซับสายคิดไปคิดมา มันรู้จัก ใช้ตัวของเรา อันเราในที่นี้มันหมายความถึง ตัวกาย ใช้กายได้ อันตัวนั้นใช้กายได้ แต่ตัวเราจริงๆมันตัวนั้นต่างหาก ใช้ให้ทำดีทำชั่ว ทำหยาบทำละเอียดได้ ผลที่ทำดีทำชั่วนั่นน่ะ กรรมที่ทำดีทำชั่วนั่นน่ะ เมื่อตัวนี้ดับไปแล้วตัวนั้นกลับได้รับไปอีกตัวได้รับผลกรรม ผู้นั้นได้รับผลกรรมอีก จึงเรียกว่าตัวเราตัวนั้น เมื่อยังมีชีวิตอยู่ยัง ยังติดพันอยู่กับตัวเราอันนี้ ตัวเรานี่ทำ ทำกรรมดีกรรมชั่ว ได้รับผลกรรมดีกรรมชั่วกับตัวอันนี้แหละ แต่ตัวนั้นก็ได้รับเหมือนกัน จึงเรียกว่าตัวนี้เป็นตัวเรา อย่างฆ่าคนนั้นที่เขาจับได้ใส่โทษทัณฑกรรม จนกระทั่งประหัตประหารประหัตประหารตัวนี้แหละ ถูกประหารชีวิตกับประหารตัวนี้แหละ ตัวกายนี่แหละ ตัวนั้นไม่ถูกหรอก เขาจะประหารประหารไหนก็ไม่ถูกปืนยิงก็ไม่ถูกดาบฟันก็ไม่เข้า ตัวนั้น แต่เวลา ตัวนี้มันใช้กรรมอยู่ ต้องใช้ไปตามเรื่องแต่เวลามันดับจริงๆจังๆแล้ว ผลกรรมยังมากไปกว่านี้อีก อันตัวนั้นไปได้อีกอันตัวเราอันตัวเราแท้นั้นได้อีก ทอดหนึ่ง จึงว่าตัวของเรามันซ่อนกันอยู่ในนี่แหละ เรามีซ่อนเราอยู่ในนั้น จึงให้รู้จักตัวของเราทั้งสองอย่างไว้ เมื่อรู้จักกายทั้งสองอย่างไม่รู้จักตัวเราทั้งสองอย่างนี้ หาที่พึ่ง ส่วนกาย เราอาศัยพึ่งพาอาศัยมัน เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรต่างๆก็เจ็บตัวนี้แหละ อันตัวใจไม่เจ็บหรอก ครั้นเมื่อพึ่งตัวนี้พึ่งไม่ได้แล้วค่ะนี้ ใครเป็นคนเจ็บใครเป็นคนไข้ไม่อยู่ดีสบาย ตัวใจมันก็ปรากฏมันก็รู้ตัว มันก็เข้าไปไปถึงตัวใจ ขันใจไม่ยึดไม่ถือขันใจไม่กังวลเกี่ยวข้องของวันนี้มันก็ ไม่มีอะไร จึงว่านั้นตัวใจตัวนั้นเป็นตัวเรา ถ้ามารู้จักเมื่อเมื่อรู้สึกตัวเราอย่างนี้แล้ว เราปล่อยวางตัวนี้เสีย หัดทั้งสองอย่าง หัดปล่อยวางกายถ้ามันยังเหลือตัวใจ ลองลองดู เมื่อปล่อยวางนี้ใจยังเหลือที่ใจลองปล่อยวางลองดู จะรู้สึกว่า ไม่มีเจ็บมีป่วย หายว่างหมดจากสิ่งทั้งปวงหมด นั้นไหนเข้าถึงตัวนั้นนะ เมื่อเข้าถึงตัวนั้นแล้ว ในเวลาที่เจ็บป่วยมันเข้าถึงตัวนั้น เวลาจะล้มจะตายก็เข้าถึงตัวนั้นเวลามีภัยอันตรายต่างๆซึ่งอยู่ในโลกนี้มีรอบด้าน โจรขโมยก็ดีเรื่อง คนปล้นคนชดมอะไรต่างๆ หรือภัยอันตรายมีเสือมีขีร้ายเป็นต้นวิ่งเข้าหา ที่พึ่งเลย คือตัวใจ วางของมันนี้หมดเข้าพึ่งถึงตัวใจ เปรียบเหมือนกับไก่ เหมือนกับลูกไก่ ไม่เห็นเหยี่ยวเห็นอะไรมา มันก็วิ่งเข้าหาแม่มันเลย ต้นปุด อยู่ในปีกแม่มัน เอาที่พึ่งอันนี้เสียก่อน พึ่งให้มันอยู่ได้ด้วยความสงบอยู่ได้ด้วยความอบรมภาวนาทำสมาธิ ใจให้มันอยู่นิ่งแน่ว เข้าหาที่พึ่งให้มันได้ อย่าไปค้นคว้าอย่าไป ฟักใฝ่หาสิ่งภายนอกเป็นที่พึ่งเลย พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้สอนให้พึ่งตนเองอย่างนี้ เอตังสรณมุตตมัง ที่พึ่งนั้นเป็นที่พึ่งอุดมสูงสุด สัพพทุกขาปมุจจติ อันนั้นแหละเป็นเหตุให้พ้นทุกข์ได้ ในปัจจุบันและอนาคตข้างหน้า ให้รู้จักที่พึ่งของตนทั้งสองอย่างนี้ไว้ เราหาที่พึ่งไม่เห็นมันก็ไม่รู้จักจะไปพึ่งไหนกัน คนทั้งหลายในโลกโดยส่วนมาก หาที่พึ่งไม่ได้ที่จริงก็หาใฝ่ฝันหาที่พึ่งกันทุกคน แต่หาตัวพึ่งหาที่พึ่งจริงๆไม่ได้ ค้นคว้าหาที่พึ่งทั้งนั้น อันหาที่พึ่ง ที่เป็นของจริงจัง นาถังละปฏิทุลพังนาถังละปฏิ หาที่พึ่งอันเกษมสูงสุด ได้แก่พึ่งตนเองท่าน พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรา หาที่พึ่งของจริงไม่ใช่ที่พึ่งเหลวไหล หาที่พึ่งของไม่จริงมันเหลวไหลดอกของพนัน พากันหลงงมงายไปสารพัดทุกอย่าง พึ่งของภายนอกไปหมดทุกสิ่งทุกอัน เสียผลประโยชน์เปล่า พึ่งภายในไม่มีเสียอะไรเลย ไม่ต้องเลี้ยงดูไม่ต้องปลูกบ้านปลูกเรือนให้มันอยู่ ไม่ต้องเสียข้าวเสียของอะไรทั้งหมด พึ่งตัวเอง ที่พึ่งไม่อยู่ไม่เอา หาที่คือพึ่งของภายนอก จึงเป็นเหตุให้เหลวไหล อธิบายถึงเรื่องที่พึ่ง เราตั้งใจ ทำความสงบ ได้เคยอธิบายให้ฟังว่า ใจ และจิต จิตนั้นพึ่งไม่ได้ ใจนั้นยังค่อยพึ่งได้ จิตเป็นผู้คิดผู้นึกผู้สงสัย สำหรับเป็นผู้หาเสบียง คือให้ความรู้ความฉลาดเฉียบแหลมต่างๆมันเกิดจากจิต แต่ใจนั้นมันเฉยๆมันเข้าถึงความสงบ ไม่มีอะไรแล้ว เข้าถึงความสงบแล้วก็เฉย จะหัดให้เข้าถึงความสงบ ให้มันได้ ในเมื่อเรามีเหตุมีการ มีเรื่องมีราวเข้ามา จะต้อง รีบเข้าไปหาความสงบคือพึ่ง แม่คือลูกไก่พึ่งแม่นั่นเอง หรือเหมือนกับอันแย่ที่อยู่ในลานวัดของเราเนี่ยนะ มันวิ่งเข้าในรูคุณ รักษาความสงบอยู่ชั่วคราว ต้องอาศัยอย่างนั้นไปก่อน ใจเป็นของกลาง ไม่คิดนึกสงสัยอะไรทั้งหมด เป็นของกลางเราวางใจเป็นกลางอย่างเดียว ลงปัจจุบันก็ว่าได้ ลงกลางนั่นแหละ ไม่คิดอะไรทั้งหมด ปล่อยวางเฉยๆ ทำให้สบายสบายไป ไม่ต้องคิดต้องนึกไม่ต้องใส่อะไรทั้งหมด เย็นลงไปสบายสบาย ให้จับเอาตัวนั้นไปก่อน จับเอาตัวนั้นได้แล้วก็ เข้าน้อมเข้าไปถึงความสุขความสงบ ให้อยู่ได้นานแสนนานยิ่งการดียิ่งเป็นการดี มันอยู่ไปแล้วมัน หากจะรวมลงไปหรอก มันยังไม่ทันรวมทีแรกเนี่ย ถ้ามันอยู่เฉยๆซะก่อน ถ้าเมื่อ นานๆได้เข้า มันรวมลงไปเอง รวมเข้าไปถึงความ เป็นกลางของเก่านั่นนะแต่มันลึกซึ้งเข้าไปกว่าเก่ามันละเอียดเข้าไปกว่าเก่า อยู่ได้นานกว่าเก่า และไม่ต้องรักษา อาการเช่นนั้นไม่ต้องรักษา ต่อไปนั้น ถ้าหากมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นมา มันออกมาประสบเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆมันต้องวิ่งเข้าไปหาตรงนั้นน่ะ ความสงบนั้นน่ะ เห็นว่าความสงบมันชำนิชำนาญเถอะ นานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรหรอก ดีกว่าที่จิตมันจะส่งสาย มันส่งสายมามากมายกว่าเหลือที่จะพรรณนานับ จนมันเป็นนิสัย มันชินเสีย จนมันมีขอบเขต มันจึงยากที่จะเข้า ถึงความสงบได้ เมื่อเข้าถึงความสงบแล้ว มันออกมาเองหรอกมันจิตอันนั้นคือมันนิสัยมันเป็น นิสัยสันดานของจิตแล้ว มันอยู่เฉยๆไม่เป็น มันยังออกมาเองหรอก มาเสาะแสวงหาเรื่องราวต่างๆคิดโน่นส่งนี่อะไรต่างๆเราจะต้องเอาความสงบมันแหละ ไปจับอีกทีนึง อันนี้มันไม่ใช่ของไม่ใช่ของเรา มันส่งสายไปมาไม่ใช่ของเรา เราต้องเอาความสงบมันเนี่ย เอาความสงบไปจับมันความสงสัยมันอีก มันก็ถอน มันเข้าถึงความสงบอีกเหมือนกัน มันอยู่อย่างนี้แหละ ไม่มีสิ้นที่สุด เราฝึกหัดอบรมไปอย่างนี้แหละอยู่อย่างนี้ตลอดไป อบรมมาเข้าถึงความสงบแล้วก็ ออกมาถอนมาสงสัยตามเรื่องตามราว ก็เข้าหาความสงบ คือพิจารณาให้เลือกเฟ้นให้มันได้ สิ่งสงบเป็นยังไงอันที่สงสัยเป็นยังไงเลือกเฟ้นเอาสิ่งที่เราต้องการ จนมันชำนิชำนาญ ไม่มีการตื่นเต้นนะคะ มันจะสงสัยก็ไม่เป็นไรมันจะสงบก็ไม่เป็นไร มันก็อยู่เลย มันความสงสัยเราก็ไม่ยังสงสัย คำว่าสงบก็ตื่นเต้นอันนั้นแหละมันไม่ได้หลัก ไม่ถึงความสงบสักที เราอยากสงบมันก็ไม่เป็นสงบมันก็ไม่สงบนะพอสงบก็แล้วก็ตื่นเต้น มันสงสัย เดี๋ยวก็ ไม่สบายเดี๋ยวก็เดือดร้อนวุ่นวาย ยังให้ได้ความสงบ มันความไม่ชำนิชำนาญนะความที่ไม่รู้เรื่องของ มันยังค่อยเดือดร้อนอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา ทำอย่างนี้ให้ชำนิชำนาญแล้วมันก็อยู่ที่ เอาภาวนา
การหัดภาวนา คือหัดละหัดถอนหัดทิ้ง หัดปล่อยหัดวาง สิ่งทั้งหลายที่มันติดพันอยู่ในโลกนี้ หัดปล่อยหัดวางทิ้งหัดถอนเมื่อนั้น เรียกว่าสัญญา มันจำได้แม่นยำที่สุด ถึงแม้อดีตล่วงไปแล้วก็ตามเถอะ เรื่องนั้นจำได้ดีได้ดี มันเอามาเป็นมาคำนึงอยู่ในใจ มาคิดถึงอยู่ในใจ ควรที่จะปล่อยจะละมันก็ละไม่ได้ อนาคตที่ยังไม่ทันถึง ก็ไปปรุงไปแต่งไปจำไว้นั่นแหละอันนั้นคิดนึกอะไรปรุงไปแต่ง คือในอนาคต มันต้องปรุงต้องแต่งไปก่อนมันค่อยจำ จำที่หลัง อดีตนั้นจำแล้วค่อยปรุงค่อยแต่ง มันกลับกัน เรามาภาวนาก็คือหัดละของกันนั่นแหละ ไม่คลองอยู่กับใจไม่ติดอยู่กับใจ ลองคิดดู ของนั้นไม่มีอยู่ในใจแล้วมันจะเป็นยังไงใจ มันก็ไม่มี มันก็ปล่อยว่างหมด เราจำว่าคนหนึ่งว่าพี่ว่าน้องว่าลูกว่าหลาน ว่าสมบัติเขาของเราเรียกให้ไปจำมันเสีย ไม่จำไว้ในใจใจปล่อยวางหมด ใจมันก็ว่าง ไม่มีอะไรทั้งหมด มันก็หมดห่วงหมดใยก็กังวล นั่นแหละความสุข ของคนเรา คือของไม่มีนะได้ได้ความสุขอย่างยิ่ง ในขณะที่เรากำหนดภาวนาอยู่ดี ให้มันเป็นได้ความสุขอย่างนั้น อย่าให้มีอะไรเลย เมื่อกำหนดได้อย่างนั้นแล้วพิจารณาได้อย่างนั้นจิตรวมได้อย่างนั้นแล้ว เวลาจิตถอนออกมา จะไปยึดไปถือไป มัวเมาก็สิ่งนั้น ไปลุ่มหลงกับสิ่งนั้น มันก็ ไม่ติด อย่างเราคิดว่าคนว่าพี่ว่าน้องของเราเนี่ยมันก็ไม่ติด มารู้ว่าหลานครูบาอาจารย์ของเรามันก็ไม่ติด ถ้าจิตรวมได้อย่างที่อธิบายฟัง อย่างนั้นท่านจึงให้ หัดสมาธิ ซึ่งให้ปล่อยวางของนี้แหละ ของมีอยู่ แต่ไม่ให้มีเป็นของหายาก ของไม่มี เลยไปจับให้มันมีขึ้นมาของทำง่าย ของมีอยู่นี่ ทำให้มีนี่ของทำยากที่สุด ต้องอาศัย การภาวนาเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ให้ชำนิชำนาญอยู่เสมอ ของที่มีอยู่ อย่าให้มี มันโกรธขึ้นที่ใจมันต้องมีวัตถุ มันโลภขึ้นที่ใจมันต้องมีวัตถุ มันหลงมันก็ต้องมีวัตถุ แต่วัตถุมา มันก็โกรธโลภหลง นะภาวนาอย่าให้มี อย่าให้เกิดขึ้นมาได้ ในเวลาที่ภาวนาปล่อยทิ้งเลย ในเวลาที่ออกจากสมาธิภาวนาช่างมัน มันจะกำหนดมันมันจะไปยึดไปถืออะไรก็ช่างมัน แต่มันไม่ผิดได้กัน มันดีตรงนั้น การพิจารณาไอ้ธาตุสี่ มันก็ดีตรงนั้น เห็นว่าธาตุสี่แล้ว มันไม่ใช่เรา มันหมดเรื่องไป แล้วกลับ ออกจากธาตุสี่แล้ว เรามาอยู่ธรรมดาธรรมดานี้